วิธีการจ่ายชำระเงินในแอป LINEMAN สามารถจ่ายได้หลายวิธี ซึ่งวันนี้ในคลิปนี้นะคะ จะมาบอกวิธีการผูกบัตรเครดิตเข้ากับแอป LINEMAN เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจ่ายชำระเงินด้วยบัตรเครดิตนะคะ จะต้องมาทำการผูกบัตรเครดิตเข้ากับแอป LINEMAN ก่อน วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยค่ะ กดเปิดเข้าไปที่แอป LINEMAN เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วให้ไปที่มุมขวามือด้านล่างสุด จะมีคำว่าอื่นๆ กดตรงคำว่าอื่นๆค่ะ พอเข้ามาแล้วให้มองหาคำว่าการชำระเงิน กดตรงคำว่าการชำระเงินค่ะ จากนั้นก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีคำว่าเพิ่มบัตรใหม่นะคะ ใครที่ต้องการจะเพิ่มบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตเข้ากับแอป LINEMAN นะคะ ให้กดลงไปตรงนี้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วจะมาถึงขั้นตอนการเพิ่มข้อมูลบัตรลงไปในระบบนะคะ ที่ช่องบนช่องนี้จะมีคำว่าหมายเลขบัตร ให้เราพิมพ์หมายเลขบนบัตรเครดิตของเรานะคะ 16 หลักลงไปตรงช่องนี้ได้เลย พอพิมพ์เสร็จนะคะ ช่องถัดมาที่ด้านล่างเขาจะถามชื่อบนบัตรนะคะ ให้เราพิมพ์ชื่อและนามสกุลของเราเป็นภาษาอังกฤษลงไปตรงช่องนี้เลย พอพิมพ์เสร็จที่ด้านล่างเขาจะถามวันหมดอายุนะคะ เราหยิบบัตรเครดิตของเรามาดูเลยนะคะ จะมีเดือนและปีที่แสดงวันหมดอายุอยู่ที่หน้าบัตรนะคะ เราเอาหมายเลขนั้นมาพิมพ์ลงไปตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ เมื่อกี้นี้เรากรอกข้อมูลที่อยู่ตรงหน้าบัตรเครดิตไปครบแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีคำว่า CVV นะคะ เราจะต้องเอาข้อมูลตรงนี้จากด้านหลังบัตรเครดิตนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกบัตรเครดิตไปที่ด้านหลังเหมือนในรูปนะคะ จะมีเลขรหัสลับนะคะ 3 ตัวนะคะ เราเอาเลขรหัสที่อยู่ข้างหลังบัตรเครดิตนะคะ มาพิมพ์ลงไปตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ ถัดมาที่ช่องด้านล่างช่องนี้นะคะ ระบบเขาจะไม่บังคับ เพื่อนๆจะใส่ชื่อเล่นบัตรลงไปตรงช่องนี้ก็ได้ ในคลิปจะไม่ใส่นะคะ ก็จะข้ามช่องนี้ไปเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าต่อที่ตรงด้านล่างนะคะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าตั้งค่าเป็นบัตรหลักนะคะ ถ้าเราดันให้ตรงนี้เปิดนะคะ เป็นสีเขียวแบบในคลิปนะคะ เวลาที่เรากดจ่ายเงินทางระบบเขาจะวิ่งมาตัดที่บัตรใบนี้นะคะ หมายเลขนี้ที่เราได้เปิดตั้งค่าเป็นบัตรหลักค่ะตัวอย่างเช่นกรณีที่เรามีการเพิ่มบัตรลงไปในแอป LINEMAN หลายๆบัตรนะคะ เช่นเพิ่มทั้งบัตรเครดิตด้วย เพิ่มบัตรเดบิตด้วย หรือว่ามีการเพิ่มบัตรเครดิตเข้าไปในระบบหลายๆใบ ทีนี้ระบบเขาก็จะไม่รู้นะคะว่าเวลาจ่ายเงิน แล้วเราต้องการให้ลิงก์ไปที่บัตรใบไหนก่อน เวลาที่เราเลือกเปิดตรงนี้นะคะ ที่หมายเลขบัตรใบไหนแสดงว่าเราต้องการให้ระบบนะคะ ไปตัดบัตรใบนั้นก่อนนะคะ ทีนี้เพื่อนๆนะคะ ต้องการให้ทาง LINEMAN เขาตั้งค่าให้เราให้ตัดบัตรใบไหนเป็นบัตรหลัก เราก็มาเปิดตรงนี้ให้เป็นสีเขียวค่ะ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆเข้าใจดีแล้วก็กดลงไปตรงคำว่าเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็เพิ่มข้อมูลบัตรลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขบัตร 16 หลัก ชื่อนามสกุลของเราเป็นภาษาอังกฤษ วันหมดอายุ แล้วก็หมายเลขด้านหลังบัตรเครดิตนะคะ ชื่อเล่นของบัตรเราไม่ได้ใส่นะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากใส่ก็ใส่ลงไปตรงช่องนี้ได้ ส่วนตรงนี้ในคลิปได้เปิดการตั้งค่าบัตรหมายเลขนี้ให้เป็นบัตรหลัก ก็แสดงว่าทุกครั้งเวลาที่มีการตัดบัตรเครดิต ทาง LINEMAN จะมาตัดที่บัตรใบนี้เป็นค่าตั้งต้นค่ะ ทีนี้เพื่อนๆนะคะ ตรวจสอบข้อมูลถูกต้องแล้วนะคะ กดลงไปตรงคำว่าบันทึกบัตรค่ะ ตอนนี้ระบบเขาก็จะประมวลผลอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนหน้าตามาเป็นแบบนี้ เขากำลังทำการ Verify ข้อมูลบัตรเครดิตใบนี้ของเราอยู่ ที่ขั้นตอนนี้เรารอให้ระบบประมวลผลนะคะ เราไม่ต้องกดอะไรเลย รอจนกว่าจะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ให้เพื่อนๆไปกดตรงนี้นะคะ จะมีคำว่า request OTP กดตรงนี้เลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าคำว่า request OTP เมื่อกี้นะคะ จะเป็นสีน้ำเงิน พอเรากดเสร็จคำว่า request OTP จะกลายเป็นสีเทา ตอนนี้ให้เราไปเปิดกล่องข้อความนะคะ แล้วเอารหัส OTP ที่ได้มาพิมพ์ลงไปตรงช่องนี้ พอพิมพ์เสร็จก็กดตรงคำว่า submit ตรงนี้ได้เลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หมายเลขบัตรเครดิตเมื่อกี้นี้นะคะ ลงท้ายด้วย 7431 ที่เราได้เพิ่มลงไปในแอป LINEMAN ตอนนี้ก็มาโชว์ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการเพิ่มบัตรเครดิตลงไปอีก หรือว่าจะเพิ่มบัตรเดบิตลงไปนะคะ ก็กดลงไปตรงนี้ แล้วก็เข้าไปเพิ่มข้อมูลเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพิ่มบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตเข้าไปในระบบอีกก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผูกบัญชีบัตรเครดิต หรือว่าเพิ่มบัตรเครดิตเข้าไปในแอป LINEMAN เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเวลาที่เพื่อนๆสั่งสินค้า LINEMAN นะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดเลือกตรงวิธีการชำระเงิน แล้วก็เลือกจ่ายด้วยบัตรเครดิตได้แล้วค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ